สวัสดีครับ พบกับ เอ็ม จี เจมส์จัดให้นะครับผม วันนี้ผมอยู่ที่ Extension World นะครับ กับงานเปิดตัวของ เอ็ม จี ไอ เอ็ม ซิก นะครับผม และด้านหลังของผมนะครับ ก็คือรุ่น Premium นะครับ ขับเคลื่อน สอง ล้อนะครับผม เป็น รุ่นที่ขับเคลื่อนด้วยล้อหลังนะครับผมสำหรับ เอ็ม จี ไอ เอ็ม ซิก นะครับ ออกแบบโดยมหาลัยชั้นนำนะครับ Central Saint Martin นะครับ University of Art London นะครับผมมาในรูปทรงที่เป็นแบบโค้งๆมนๆนะครับผมเพื่อออกแบบให้เป็นแบบ Aerodynamic ค่าสัมประสิทธิ์ที่ต่ำนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสี่สอง นะครับผมเพื่อให้สมรรถนะของการใช้งานกับอัตราการเร่งดีขึ้น แล้วก็ประหยัดในส่วนของพลังงานนะครับและลดเสียงที่เข้าไปในส่วนของห้องผู้โดยสารนะครับผมอ่านะครับ และที่สำคัญในส่วนของ ไอ เอ็ม ซิก นะครับได้รางวัลในส่วนของ Red Dot Design Award นะครับปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะครับผมในส่วนของการดีไซน์นะครับนี่ ไอ เอ็ม ซิก นะครับมาพร้อมขุมกำลัง สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับอ่าและช่วงล่างนะครับเป็น double wishbone นะครับช่วงล่างด้านหลังเป็นอิสระแบบ multi-link นะครับผมโดยตัวรุ่นนี้นะครับจะเป็นโช้คนะครับของ Monroe นะครับช่วงล่างของเขานะครับมาพร้อม ล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นะครับ หน้ายาง สองสามห้าทับ ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ชุดเบรกของ Continental นะครับ และส่วนล้อด้านหลังมาที่ สองห้าห้าทับสี่ห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับผม ยางเป็น Pirelli นะครับผม Scorpion นะครับ ให้ยางที่ดีเลยนะครับ เพื่อให้ในส่วนของการยึดเกาะถนนนะครับ ด้วยอัตราการเร่งขนาดนี้ และด้วยรูปทรงรถ body ขนาดนี้ ให้อัตราให้การยึดติดถนนดีขึ้นนะครับผม โอเค มาในส่วนของความจุแบตเตอรี่นะครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์นะครับผม ชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะครับ เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถทำระยะทางสูงสุดได้ที่ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนะครับ ในมาตรในมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะครับผม อ่า และแค่นั้นยังไม่พอนะครับ ในส่วนของเป็นแพลตฟอร์มนะ สี่ร้อย โวลต์นะครับ รองรับ ดี ซี สูงสุดคือ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม กิโลวัตต์นะครับ เป็น ดี ซี Supercharge นะครับ และรองรับ เอ ซี ไฟบ้านนะครับ อยู่ที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์นะครับ สูงสุดนะครับ และที่สำคัญยังรองรับในส่วนของการดึงกระแสไฟออกมาใช้งานข้างนอกได้นะครับ หรือ วี ทู แอล นะครับผม อยู่ที่ หกจุดหก กิโลวัตต์เลยนะครับผม อ่าสำหรับ ไอ เอ็ม ซิก นี่คือภายในของตัว ไอ เอ็ม ซิก นะครับผม รุ่น Premium นะครับ นี่นะครับ วัสดุออกแบบค่อนข้าง Premium นะครับ เป็น soft touch นะครับ มันจะตัดในส่วนของสีดำ ไม่เชิงสีดำนะครับ แล้วก็ปนเทานิดๆนะครับ มาพร้อมไฟ Ambient Light สองร้อยห้าสิบหก เฉดสีนะครับผม สามารถปรับ ตามเสียงเพลงของเราได้นะครับผมและนี่คือหน้าจอขนาด ยี่สิบหกจุดสาม นิ้วนะครับผมในส่วนของหน้าจอคนขับที่แสดงระบบ เอ ดี เอ เอส นะครับและก็ในส่วนของ Touch Screen ที่สามารถเล่น YouTube TikTok ฟังเพลง เชื่อมต่อ Spotify เชื่อมต่อ JOOX ได้นะครับมี Mini Map ให้เราด้วยนะครับผมและนี่คือหน้าจอ control นะครับในการสั่งการควบคุมต่างๆนะครับมาขนาด สิบจุดห้า นิ้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ One Touch ไอ เอ ดี นะครับหรือการที่เรามีระบบถอยจอดอัจฉริยะนะครับ การออกจากซอยหรือการออกจากมุมแคบมุมอับนะครับ โดยที่เราสามารถใช้งานด้วย นิ้วเดียวนะครับผม และที่สำคัญยังมีในส่วนของ Rainy Mode นะโหมดนี้ผมชอบมากในกรณีที่เราขับฝนตกนะครับ แล้วก็กลุ่มของ ลูกค้าที่มีสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็จะมี Pet Mode นะครับผมเพิ่มมาก็เป็น Nap Mode นะฮะให้กับผู้ขับขี่ได้งีบหลับในรถได้นะครับผมนี่คือดูภายในเบาะออกแบบแบบโปป้าโซฟานะครับเพื่อให้อารมณ์เหมือนเรานั่งอยู่ที่บ้านนะครับผมค่อนข้างสบายและ headroom legroom ของผมนะครับ บอกเลยว่า ให้ความนุ่มสบายแน่นอนไม่ว่าจะเป็นผู้ขับขี่ผู้โดยสารตอนหน้าและผู้โดยสารตอนหลังนะครับ แค่นั้นยังไม่พอเรามาดูในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังกันครับ นี่คือด้านหลังนะครับผมสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับ เราจะเห็นนะครับผมการดีไซน์ของเขานะครับลำโพงนะครับรอบทิศทางทั้งหมด ยี่สิบ ตัวนะครับ มีแอร์แยกอิสระด้านหน้าด้านหลังนะครับ ให้เราด้วยนะครับ มีช่อง ยู เอส บี ที่เป็น Type C ให้เรานะครับผมและตรงนี้จะเป็นในส่วนของ ไอ เอ็ม Max นะครับ หรือตัวที่เป็นแม่เหล็กดูดนะครับ เพื่อให้เราได้เพิ่มในส่วนของ Accessory เข้าไปในตัวรถคันนี้นะครับผมอ่าและที่สำคัญเบาะด้านหลังนั่งค่อนข้างสบายนะครับ และนี่ครับ ถ้าเราเดินทางกันไป มี ผู้โดยสารด้านหลังก็จะมีในส่วนของที่วางแก้วนะครับ ที่วางโทรศัพท์มือถือนะครับผมและที่สำคัญเบาะสามารถปรับระดับได้ด้วยนะครับ เราสามารถเอนได้ขนาดนี้เลยนะครับ ดูคนนั่งข้างหลังนี่ขนาดผม สูงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับผม headroom และ legroom ของผมค่อนข้างที่จะ นั่งสบายและที่สำคัญในส่วนของ Privacy Panoramic Glass ตัวนี้ เอ็ม จี เขาเคลมไว้ว่าไม่ร้อนนะครับ ตอนนี้เราต้องมาดูกันว่าลูกค้าที่รับรถในกลุ่มแรกๆ จะรู้สึกยังไง แต่ผมบอกเลยว่าเราไม่ต้องกังวลครับ เรามีในส่วนของตัวม่านของ ม่านบังแดดแถมให้กับลูกค้านะครับผม โอเค เรามาดูด้านหลังกันครับ และนี่คือด้านหลังนะครับผม การเปิดด้านหลังของเราก็มี kick sensor ให้นะครับ Premium แล้วก็ต้อง Premium ให้สุดนะครับผม แล้วนี่คือห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะครับผม มาดูความจุของเขานะครับ อ่า ค่อนข้าง ใหญ่แล้วก็สามารถเก็บสัมภาระได้นะครับ แต่จุดจุดหนึ่งที่ผมชอบมากก็คือห้องรับนะครับผม เราสามารถเก็บของที่ ชิ้นใหญ่ๆ ชิ้นเล็กๆ ที่มันสำคัญสำคัญที่เกี่ยวกับการที่เราจะเดินทางหรืออุปกรณ์ในรถได้เพิ่มจากตรงนี้ได้เลยนะครับผม อ่า ลำโพง ยี่สิบ จุดนะครับอ่าแล้วก็ปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้อเสนอกันครับ แล้วข้อเสนอสำหรับ MG IM6 รุ่น Premium นะครับ ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับผมอ่า Lifetime Warranty นะครับ รับประกันตลอดอายุการใช้งานในส่วนของแบตเตอรี่ขับเคลื่อน มอเตอร์ขับเคลื่อน ชุดควบคุม ระบบควบคุมขับเคลื่อนต่างๆนะครับ รับประกันตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับผม แค่นั้นยังไม่พอครับ MG Shield ประกันภัยชั้น หนึ่ง พร้อมพรบนาน สอง ปีนะครับผม พิเศษรับ IM Max Set Package มูลค่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ฟรี Home Charger พร้อมสำรวจและติดตั้งนะครับผม ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนระดับ Premium นาน ห้า ปีนะครับ แล้วระบบปฏิบัติการ iSmart นาน ห้า ปีฟรีให้นะครับผม สิทธิพิเศษการบริการ MG Premium MG Call Center และดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์สำหรับลูกค้าที่ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปผ่อน สี่สิบแปด งวดนะครับผม ทักหาผมได้นะครับ ถ้าเกิดลูกค้าสนใจในส่วนของ MG IM6 รุ่น Premium นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผมนะฮะตอนนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจ โทรติดต่อ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ หก เจ็ด MG เจมส์จัดให้ จัดให้คุณลูกค้าเช่นเคยสำหรับรถยนต์ดีๆ รถยนต์ Premium นะครับผม คิดถึง MG คิดถึง MG แสงอารีศรีนครินทร์ครับผม สวัสดีครับ